สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Immy's Style นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนนะคะในการไดคัตภาพและทำขอบภาพนะคะง่ายๆนะคะในแอป Procreate ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กดที่เครื่องมือแรกนะคะ ตรงข้ามคำว่า Gallery นะคะ กด Add นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Insert a Photo อันที่ 2 ค่ะ หลังจากที่เราเลือกภาพได้แล้วนะคะ ก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อปรับขนาดได้ภาพที่ต้องการแล้วนะคะ กดเครื่องมือที่ 3 นะคะ แล้วก็คลิกคำว่า Freehand ค่ะ ตอนนี้ก็จะซูมเข้าไปให้มันเยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> จะได้หาจุดเริ่มต้นภาพได้ง่ายนะคะ จุดเริ่มต้นภาพเลือกล่างๆสุดเลยนะคะ ถ้าเป็นภาพที่โดนตัดแบบนี้เนาะ หลังจากที่หาจุดเริ่มต้นที่ต้องการจะไดคัตได้แล้วนะคะ ก็เริ่มตัดขอบที่เราตามแนวภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ขอเร่งความเร็วนิดนึงนะคะ ไดคัตตามขอบภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ส่วนตัวเราคิดว่าถ้าเป็นการไดคัตแบบ freehand เนี่ย เส้นผมจะไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ ก็เอาที่ทำได้เนาะ ก็ไดคัตไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อถึงจุดสิ้นสุดที่เราจะไดคัตแล้วนะคะ ก็กลับไปคลิกตรงที่เราเริ่มต้นไว้นะคะ พอคลิกไว้เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสีคลุมภาพที่เราไดคัตแบบที่เราสีที่เราเลือกไว้นะคะ ทุกคนต้องชู 2 นิ้วขึ้นมานะคะ ตอนนี้แล้วก็ใช้ 2 นิ้วของทุกคนนะคะ แตะไปบนหน้าจอนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็กดคำว่า copy and place นะคะ เมื่อกดคำว่า copy and place แล้วนะคะ จะมี layer เพิ่มมาอีก1 layer นะ ทุกคนก็ลบ layer ข้างล่างออกก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ด้านในที่มีส่วนที่แบบมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็ใช้ยางลบลบเอาเนาะ เพราะว่าเป็นจุดเล็กๆนะคะ ก็ลบไปเลยนะคะ ลบออกให้หมดเลยแล้วข้างหลังก็จะเป็นพื้นหลังโปร่งใสแบบที่เราเลือกไว้นะคะ เมื่อลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาทำขอบกันเลยค่ะ หมาย layer นะคะ แล้วก็เลือก layer ปัจจุบันนะคะ ปัดขวานะคะ แล้วก็เลือกคำว่า duplicate ค่ะ ก็เป็นการ copy นะคะ แล้วก็เลือก layer ด้านล่างนะคะ เลือก layer ด้านล่างแล้วเนี่ย ทุกคนก็ต้องไปกดที่เครื่องหมายที่ 2 นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ Gaussian Blur นะคะ แล้วก็เลือกขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะ ปกติเนี่ยจะใช้ขนาด 5% ก็พอนะคะ เพราะว่าส่วนตัวคิดว่า 5% นี่คือปกตินะคะ ก็น่าจะพอดีที่สุดแล้วนะคะ เลือก 5% ไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ เลือกสีนะคะ สีขอบเราไว้ ก็กดจำตรงนั้นนะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือที่ 3 นะคะ เลือกเครื่องมือที่ 3 ค่ะ แล้วก็กดตรงที่ Automatic นะคะ แล้วก็คลิกที่ภาพ 1 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็กดคำว่า invert นะคะ ก็จะได้ขอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครอยากทำขอบข้างล่างอีกก็ดูตามได้เลยนะคะ เลือกเป็นสีดำนะคะ กด Duplicate Layer เหมือนเดิมก็จะได้ Layer ที่ 2 ขึ้นมานะคะทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่าครั้งนี้เลือกแค่ 1% ก็พอค่ะ แล้วก็ Automatic นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดคำว่า invert ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ได้มาทั้งขอบขาวแล้วก็ขอบดำเลยค่ะ จากนั้นนะคะ รวม layer ไว้เพราะว่าตอนขยับเนี่ยจะได้ขยับทีเดียวให้เป็น new group นะคะ แล้วก็ขยับตามใจชอบเราได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะไปด้วยกันถ้าเราเลือกเป็น new group ไว้นะ ก็ขยับได้ตามใจชอบที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าอยากให้เขาอยู่ตรงไหน เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการไดคัตภาพแล้วก็ทำขอบภาพนะคะ ง่ายๆ สไตล์ Immy's Style ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อยากให้สอนทำอะไรอีกก็ comment มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ